มีอะไรเพิ่มบ้างสำหรับเจ้าตัวเกรด M สำหรับ 4 ประตู V-Cross 4x4 3.0 เกรด M นะคะ ออปชั่นเพิ่มค่อนข้างจะเยอะมาก อันดับแรกเลยนะเจ้า ราคาเพิ่มมา 20,000 บาทเนาะ จากราคา 1,277,000 เป็น 1,297,000 บาท แต่ถ้าสีขาวมุกราคาเพิ่มไปแหม 7,000 นั่นเองค่ะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคันนะเจ้า แล้วก็จะได้พวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้มีหื้อนะคะ แล้วก็ภายในได้ลายเบาะใหม่ค่ะทุกคน ADAS ระบบความปลอดภัยเพิ่มมาสี่ระบบนะเจ้า ครอบคลุมบ่หื้อออกนอกเลน ควบคุมหื้ออยู่ในเลน ควบคุมหื้ออยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน และควบคุมนะเจ้า รถตามทิศทางรถกันหน้านั่นเอง แล้วก็ภายนอกก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบมัลติเลเยอร์ ไฟหน้าดีไซน์โมเดลเลนนะเจ้า ไฟท้ายดีไซน์ LED เคลียร์เลน และกันชนใต้ดีไซน์ใหม่ เออ ลืมไปแหมอันนะเจ้า บันไดข้างดีไซน์ใหม่ตวยนะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะเจ้า ออปชั่นเพิ่มเติมก็ประมาณนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ราคาก็เพิ่มแหม 20,000 บาทเจ้า